วันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ Hunt Valley Towne Center เป็นห้างสรรพสินค้ากลางแจ้งทางตอนเหนือของบัลติมอร์ แล้วก็มีห้างอยู่ทั้งหมด ห้าสิบแปด แห่ง ยายไรลี่พาเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ ที่นี่จะมีหลายๆห้างที่มาอยู่ที่นี่ เราสามารถไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็ซื้อของใช้ที่ หลายๆอย่างค่ะ มีทั้งร้านตัดผมร้านทำผม สปา แล้วยายก็จะไปร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ ที่ตั้งอยู่บริเวณเซ็นเตอร์แห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไรลี่พาเพื่อนๆมาร้าน มีชื่อว่า Sakura Sakura อ่าเป็นร้าน Steak and Seafood นะคะ ร้าน Steak and Seafood แล้วเดี๋ยวจะมีการ cooking ทำอาหารให้โชว์บนโต๊ะอาหารด้วยค่ะ เรา กำลังสั่ง
Oh, okay.
เมนูอาหาร
I am gonna do uh just the scallops and
ยายจะกิน Steak and shrimp steak and shrimp
and she's gonna have the fillet
สเต็กแล้วก็มี กุ้ง
children
แล้วก็สั่งเห็ดนะคะ
fillet for kids.
Kids fillet with fried rice.
สั่งเห็ด
Do you have noodles?
ราคาอยู่ที่สามสิบเอ็ดจุด
Yeah, noodles coming on the side, three dollar extra for the kids.
เก้าห้า ค่ะ
Yeah.
Thank you.
ส่วนเมนูของตา ตาสั่งกุ้งอย่างเดียว ตาสั่งกุ้งอย่างเดียว ยี่สิบห้าจุดเก้าห้า ค่ะ
With fried rice.
หลังจากที่เราสั่งอาหารของแต่ละคนแต่ละเมนูไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายไรลี่ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินชมดูบรรยากาศในร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ บรรยากาศสะอาดสะอ้านตกแต่งด้วย สไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ตรงกลางนะคะจะมีโต๊ะสำหรับทำอาหาร สักครู่จะมีเชฟมายืนปรุงอาหารให้กับเราที่โต๊ะรับประทานอาหารของเราเลยค่ะ อันนี้คือบรรยากาศในร้าน ตกแต่งได้สวยงาม นะคะ มีภาพฝาผนังค่ะ มีสไตล์กิจกรรมของชาวญี่ปุ่นค่ะ มองดูแล้วน่าสนใจน่ามานั่งมากค่ะ บรรยากาศในร้านแห่งนี้ แต่ละโต๊ะนะคะ สามารถรับแขกได้ถึง สิบ คนค่ะ วันนี้เรามากันผู้ใหญ่ สี่ คนเด็ก หนึ่ง คนกับไรลี่ค่ะ เรานั่งกัน ห้า คนแล้วก็มีแขก ที่อื่นมาอีกสองค่ะ อยู่ร่วมโต๊ะเดียวกัน มาแล้วค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวกุ๊กมาแล้ว เราก็จะโชว์การทำ
You ready for order?
Yeah.
เมนูอาหาร
So
Okay, perfect.
บนโต๊ะอาหารเลย
he's gonna have shrimp and white rice.
ค่ะ
Shrimp with white rice and the appetizer.
บริกรก็เสิร์ฟน้ำค่ะ เมนูแรกที่เสิร์ฟก็คือเป็นสลัดค่ะ เป็นน้ำสลัดสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ ยายไรรี่ชอบค่ะ เพราะว่ามันไม่มันค่ะ รับประทานสลัดเสร็จแล้วเชฟมาแล้วค่ะ
Noodle fried rice.
ว้าว
Yep. Oh.
อ๋อ
Okay. Okay with the fire?
โอเค
Okay. Stand up.
Yeah.
Sit down. Go.
อ่า
Stand back. Go. Go. Ready.
ว้าว
Ah. Go.
Cool, huh?
Ah, hello. Go. Whoa. Oh.
เออ
There you go. Up.
ไอ้
Go on ahead.
ว้าว
Go. Yeah, scrambled egg, right?
เมนูนี้เธอจะข้าวผัด
And fried rice.
เนี่ยข้าวผัดจริงๆด้วยทำข้าวผัด
And a sauce. More. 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 More.
จากนั้นก็เป็นเมนูผัดผักค่ะ ยายไรลี่กับตาเลือกเห็ดอย่างเดียว ส่วนคนอื่นๆก็จะเลือกเห็ดผสมกับผักอื่นๆ
แชมปิญอง
ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้ายายไรลี่ถ่ายภาพมุมมันอาจจะไม่สวยเท่าที่ควร เพราะว่าเรากลัวว่าจะไปโดนใบหน้าของคนอื่นค่ะ ผิดมารยาทเราจะต้องรักษามารยาทในการถ่ายภาพวิดีโอด้วยค่ะ
One more fire volcano. Go.
Volcano Riley.
Oh, watch out.
Be careful, volcano. Riley volcano. อันนี้ก็จะเป็นภูเขาไฟ tower หัวหอมค่ะ ไรลี่ดูให้ดีนะคะ
Riley. Volcano.
All right, hold on three.
เดี๋ยวจะเกิดนี่
Magic. Go.
Volcano, volcano.
ภูเขาไฟทะลุขึ้นมาจากปล่องภูเขาไฟหัวหอมค่ะ
Whoa!
Wow, wow.
Yay! Fire! <laughs> Look,
อ่า
there's a little one.
<laughs>
How about again? Oh.
Wow.
Okay. Two fifty. And
Thank you.
yeah.
I told you you have to
Yeah, okay. Yeah. Any more?
Yeah, I'll take that one.
Sure.
Daddy, give her one fork.
Yeah, chicken lobster chop. Shrimp. Uh, medium.
Um, medium, medium rare.
Sure. And fish fillet.
She'll eat it medium.
Sure.
Medium.
And steak.
อ่า
Medium.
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 Sure.
Is it delicious?
And combo.
Thank you.
You're welcome. Uh, Oh!
Again.
Okay, get up.
One, two, three. Oh. อาหารทุกเมนูก็เสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เชฟก็ทำความสะอาดโต๊ะที่ทำอาหารค่ะ ออกจากร้านอาหารเราก็มาแวะร้านขนมหวานค่ะ Italian Pastry เป็นร้านขนมอบค่ะสไตล์อิตาเลียน ขนมร้านนี้จัดได้สวยงาม น่าอร่อยทุกชิ้นเลยค่ะ ดูในตู้ค่ะ มีขนมที่เป็น signature ของร้านนี้ เดี๋ยวยายไรลี่จะพาเพื่อนๆไปดูใกล้ๆนะคะ อ่า น่าจะอยู่ในตู้นี้อยู่ชั้นกลางๆค่ะ เรียกขนมนี้ว่าคาโนลิค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปชิมคาโนลินะคะ ไรลี่ได้ไอศครีมสีฟ้าค่ะ ไม่ยอมวางเลย รับประทานจนลิ้นเป็นสีฟ้า แล้วก็แลบออกมาให้ยายดูค่ะ ขนมเอแคร์ของเขาก็อร่อยค่ะ มีรสชาติก็คล้ายๆกับเอแคร์ของบ้านเรานะคะ มีกาแฟร้อนสักแก้วหนึ่งนะคะ รับประทานยามบ่ายกับขนมก็อร่อยค่ะ มาที่นี่ต้องชิมขนมคาโนลิค่ะ เป็น signature ของร้านนี้เลย เป็นสไตล์อิตาเลียน อร่อยนะคะ เดี๋ยวยายจะมาให้เพื่อนลองชิมด้วยกันค่ะ อืม อร่อย เหมือนกินไอศครีม มีความมันค่ะ มีความมัน creamy หวาน แต่หวานไม่มากค่ะ อร่อยมากค่ะ เป็นขนมของอิตาเลียน อืม yummy yummy
No, you gotta make sure that cone's gonna fall apart, sweetie.
อร่อยค่ะ คาโนลิ signature ของร้านนี้ต้องมาลองให้ได้นะคะเพื่อนๆ yummy yummy ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายไรลี่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ